แครี่
ดีมาก
อยากให้ผู้บริหารช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ดีเวอร์
ครับก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ นอกจากเป็นการขอบคุณตัวแทนจำหน่ายหรือลูกค้าแล้วนะครับ ก็อะไรยังก็ได้เป็นการเปิดตัวเนี่ยผลิตภัณฑ์เรือธงนะครับของ Carrier เนี่ยด้วยกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ ก็คือ Copper สิบเอ็ด นะครับ X Inverter Plus แล้วก็ Color Smart นะฮะแล้วก็ที่พิเศษสุดๆในวันนี้นะครับก็เราได้เปิดตัวเนี่ยพันธมิตรทางธุรกิจในปีนี้นะครับ ผู้ซึ่งเป็น ผู้ซึ่งให้เป็นผู้ให้ความสุขเนี่ยแก่คนทั่วโลกเนี่ยมากว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็คือ The Walt Disney ไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับเราจะเห็นเนี่ยแอร์เนี่ยซึ่งเป็นมีคอลเลกชันเนี่ยของ Walt Disney หรือว่า Marvel เนี่ยให้กับผลิตภัณฑ์ที่เราเปิดตัวไปครับครับผม
อ่าแล้วต่อกับยาย่าล่ะคะวันนี้มาเป็นแบบ Walt Disney เลยเป็นเอลซ่าอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ การทำงานกับ Carrier เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากๆ เป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งย่าก็รู้สึกดีใจที่ได้นำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพมากๆ ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ให้กับทุกคนได้ใช้กันที่บ้านค่ะ ซึ่งปีนี้พิเศษกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเราได้ร่วมงานกับ The Walt Disney ค่ะสำหรับคอลเลกชันใหม่ให้ทุกคนได้เลือกลวดลายบนแอร์ของตัวเองได้แบบครบมากๆเลย
ต่อ
ของผมจะเป็น Avenger ครับ ก็ เดี๋ยวหนังโฆษณาตัวจริงปล่อยตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้ ก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากทุกๆคน support Carrier กันด้วยครับ
วันนี้มาในลุคอะไรคะน้องต่อ
หนูชอบตัวไหนหนูเห็นมีสามตัว มีทอมีไอรอนแมน
ก็จริงๆก็คือในโฆษณาเป็นทั้งสามตัวเลยครับ ใช่ แล้วก็ลุคลุควันนี้ก็จะเป็นลุคที่ใช้ถ่ายในหนังโฆษณา
ติดตามหกโมงเย็นเนาะแล้วก็อ่ะฝากถึงคนที่กำลังจะซื้อแอร์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็ผมใช่ไหมโอเคครับ ครับก็เอ่อวันนี้นะครับ เชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกปีแล้วกันที่พิเศษสุดๆของ Carrier แล้วก็เชื่อว่าสำหรับใครที่ เอ่อกำลังมองหาแอร์ที่ทั้งทนคุ้มล้ำนะครับผมแล้วก็ประหยัดด้วย ก็บอกเลยว่าวันนี้ไม่มี choice ให้คนให้คุณเลือกแล้วนอกจาก Carrier
น้องต่อเสริมอีกนิดนึงของน้องต่อเป็นของรุ่นอะไรนะ
รุ่นอะไร
จริงๆของผมจะเป็น Carrier Copper ครับ ก็จะจะมี เจ็ด กับ สิบ เหมือนเดิม และปีนี้พิเศษสุดๆ ก็คือจะมี Copper สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็จะเป็น Limited Edition ที่ทำกับ Marvel ที่เป็นเอ่อ Avenger ครับ
ค่ะน้องยา
ยาย่าล่ะ
ของย่านะคะคือ X Inverter Plus นะคะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะเขาครบทุกฟังก์ชันจริงๆค่ะ มีเอิ่ม ทั้งลวดลายที่สามารถเลือกได้เยอะมากๆ แถมยังตอบโจทย์เอ่อความความต้องการของคนรุ่น ใหม่ค่ะ ถ้าอยากจะเช็คค่าไฟก็สามารถเช็คได้แบบ real time สั่งทุกอย่างผ่านมือถือได้หมดเลยค่ะ
ค่ะพี่ผู้บริหารนิดนึงก็ได้ค่ะฝากถึง
อ่ะฝากหน่อยละกันนะคะ
ลูกค้าผู้บริโภค
ก็ยังไงในในส่วนของแคมเปญปีนี้นะครับของ Carrier เนี่ยก็เราคาดว่าเราจะจัดแคมเปญเนี่ยได้เร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้เข้มข้นกว่าเดิมนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ เพื่อแฟนๆ Carrier นะครับจะได้ประหยัดยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับยังไงพบกับแคมเปญของ Carrier ได้เร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ
ยอดขายค่ะยอดขายค่ะ
ก็ในส่วนของยอดขายของ Carrier ปีก่อนนะครับเรามีการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะก็พุ่งแน่นอน
ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังเนี่ยยอดขายเนี่ยก็จะมีการเติบโตอยู่ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับยอดขายที่จะเติบโตครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืน insert นิดนึงค่ะให้
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะได้
กล้องแพนภาพ